เหรียญกลมโฆษาจารย์นะครับ รุ่นแรกปีสองสี่แปดสามนะครับ อันนี้เล่นกันหลักแสนนะสวยๆเลยนะตรงนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเขาบางทราย เหรียญกลม นะครับรุ่นนี้จะมีกลมกับไข่นะครับรูปไข่จะแพงกว่านะครับเล่นกันหลายๆแสนนะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ได้รับความนิยมมากนะครับของเมืองชลบุรีนะครับนี่นะครับลักษณะการดูนะครับเหรียญพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ วัดเขาบางทรายนะครับ อ่านะครับให้ดู ด้านหน้านับด้านหน้า นี่นะครับมิติของเหรียญนะครับตัวหนังสือนะครับความคมลึกนี่แม้แต่เบ้าตาล่องจมูกเห็นไหมท่านจะลึกมากนะครับล่องหู เห็นไหมตัวหนังสือนะครับมีเส้นแตกตรงสบฤษีนะครับตรงหัวสบฤษีนะครับ ริ้วจีวรคมชัดลึกนะครับเห็นไหม นี่นะครับดูเป็นมิติเลยนะครับมีพื้นเป็นแอ่งกระทะด้วยนะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับอันดับแรกหยิบมาเลยนะครับดูที่ด้านบนนะครับจะมีเส้นสายฟ้านะครับหรือเส้นแตกเนี่ยวิ่งจากขอบลงมาชนกลางยันนะครับด้านบนนะครับเห็นไหมเส้นสายฟ้านะต้องเห็นทุกเหรียญนะจ๊ะ อ่านี่นะครับ อ่าแล้วตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับวิ่งทะลุตั้งแต่ยันที่ลักษณะคล้ายสวตัวสบฤษีลงมาถึงตัวเฮดเนี่ยนะครับ จะมีเส้นแตกนี่นะครับขึ้นมาเนี่ยตัวเฮดถึงตัวสบฤษีเนี่ยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมวิ่งทะลุเลยนะครับ นี่นะครับวิ่งทะลุมาจากด้านบนนะครับทะลุมา นี่นะครับยันถึงด้านล่างเลย นะครับราคาเล่นหานะครับหลักแสนนะครับถ้าสวยๆนะครับสวยๆขึ้นไปเล่นกันหลักแสนนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมของเมืองชลบุรี อ่านะครับอันดับต้นๆนะพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดเขาบางทรายนะครับ อ่านะครับเหรียญกลมสร้างในปีสองสี่แปดสาม อ่านะครับใครมีแบบนี้นะครับอาจารย์เจ๋งรับเช่านะหลักแสนขึ้นไปนะถ้าสวยนะถ้าเลเวลแบบสวยๆนะครับ อ่าสำหรับ อ่านะครับ พระยอดนิยมทั่วประเทศนะครับสามารถ นะครับ add ไลน์ผมได้เลยนะครับ แอท ไซน์ เค อี เอ็น จี สาม สาม สามนะครับหรือทางข้อความเพจเก่งคลองขวาง FC ก็ได้นะครับ นะครับให้ท่านส่งรูปชัดๆพร้อมเบอร์โทรมานะครับอาจารย์เก่งยินดีรับเช่านะครับถ้าสนใจจะติดต่อกลับไปเองนะ นะครับส่งรูปชัดๆพร้อมเบอร์โทรนะครับ นะครับมาได้ตลอดเลยนะครับ